ต้มเล้งกินเองยังไงให้แซ่บเหมือนไปกินที่ร้านครัวบันนี่ค่ะ วันนี้เอาวิธีการต้มเล้งแซ่บๆมาฝากกันค่ะ ซื้อกระดูกเล้งมานะคะ อันนี้คือแบบ 1 โล ตอนนี้จะบอกเลยว่ามันขายดีมากๆเลยนะคะ ไปที่ร้านที่ร้านบอกเลยว่าไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะ เพราะว่าบางวันเนี่ยออเดอร์เล้งมาแบบเยอะมาก บางครั้งของก็ขาดนะคะ เอาล้างกับเกลือแล้วก็แช่น้ำอะไรอย่างเงี้ยทิ้งไว้ให้คลายเลือดนิดนึงนะคะ เทน้ำให้ท่วม ใส่พริกไทยส่วนตัวจะใส่เป็นพริกไทยผงนะคะ ใครมีเม็ดก็ใส่เม็ดก็ได้ แล้วก็ทุบๆกระเทียม ใส่ผงชูรสเกลือลงไปนิดนึง แล้วก็รสดีนิดนึงนะคะ ยังไม่ต้องปรุงแบบให้จัดนะ เอาแค่พอให้มันมีกลิ่นหอมติดเข้าไปในตัวเนื้อก่อน ใส่น้ำให้ท่วมๆ ต้มให้เปื่อยเลยนะคะ ในระหว่างนี้ก็มาโขลกพริก ดูพอแบบเริ่มงวดลงมานะคะ ก็คือแบบพอใช้ได้แล้ว เราก็เอามากรองนิดนึงนะคะ แบบนี้ ตอนนี้นะคะ ส่วนใหญ่เขาจะเป็นแบบเล้งที่แบบพูนๆขึ้นมา แล้วก็มีแบบน้ำซุปในจานนะคะ แบบนี้เลยค่ะ แบบเยอะๆ เขาจะมีไซส์ X ไซส์ S ไซส์ XL นะคะ เอาน้ำซุปอะค่ะมาตั้ง แล้วก็ใส่ผักชีลงไปเยอะๆเลยค่ะ พริกขี้หนูนะคะ แล้วก็บีบมะนาว อันนี้ก็ปรุงรสด้วยเกลือรสดีเพิ่มเติมลงไปได้เลยค่ะ ใส่ผงมะนาวด้วยก็ได้นะคะ มันจะเพิ่มความแบบจี๊ดๆ นี่เสร็จแล้วค่ะ ชอบรสอะไรก็เติมลงไปเลยค่ะ เล้งทำกินทำขายก็ทำได้เลยนะคะ ถ้าที่ร้านทำที่ร้านก็จะทำแบบนี้เลยค่ะ